ยมกปาฏิหาริย์ สถานที่เสด็จขึ้นไปดาวดึงส์เพื่อโปรดพระมารดาของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการครั้งพุทธกาลนี้ มีพระบิณโฑลกับพระโมคคัลลานะท่านได้ไปบิณฑบาตที่เมืองราชคฤห์ แต่ว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งท่านได้ ไปอาบน้ำแล้วก็ได้ ใส่เครื่องตะข่ายไว้ เสร็จแล้วพออาบน้ำเสร็จก็ได้ไป ดูตะข่ายจึงเห็น ปุ่มจันแดง ก็จึงได้นำมาทำเป็นบาตรแล้วก็เอาไปแขวนไว้เท่ากับสูงเท่ากับลำตาล แล้วก็ประกาศว่าถ้ามีพระอรหันต์ก็ขอให้ เหาะขึ้นไปเอาบาตรข้าพเจ้าจะถวายบาตรแล้วก็อุปถากตลอดชีวิต แต่ว่าพวกนิครนถนาฏบุตรก็อยากได้ บาตรแล้วก็อยากได้ให้เขาอุปถากตลอดชีวิต แต่ว่าตัวเองก็เหาะไม่ได้ ก็จึงทำทีไปนัดแนะกับลูกศิษย์แต่ก็ไม่สามารถที่จะ ไป เหาะเอาบาตรได้ พระบิณโฑลกับพระโมคคัลลานะไปบิณฑบาตพระบิณโฑลจึงบอกพระโมคคัลลานะว่าให้พระโมคคัลลานะเหาะไปเอาบาตร แต่พระโมคคัลลานะก็บอกไม่ไปก็พระบิณโฑลจึงเหาะไปเอาบาตร แล้วก็เอา พอได้บาตรแล้วก็เอา หินเท่าแผ่นกระด้งติดเท้าแล้วก็เหาะรอบตัวเมือง ประชาชนทั้งหลายก็เห็นเข้าก็อยากจะดูอยากจะเห็นเสร็จแล้วพอท่านทำ เสร็จแล้วก็เตะก้อนหินออกแล้วก็ลงมา ภิกษุทั้งหลายเอ่อประชาชนทั้งหลายอยากจะเห็นพระบิณโฑล เหาะอีกรอบหนึ่งและจะแสดงอีกรอบหนึ่งก็พากันตามท่านไปวัดเวฬุวัน พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ยินเสียงประชาชนมากมายก็ได้ถามว่ามันมีเหตุอะไร จึงได้บอกว่าพระบิณโฑลได้แสดงฤทธิ์ก็จึงได้ เรียกพระบิณโฑลมาแต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ได้ถามจึงได้รู้ว่าเป็นจริง จึงได้บอกให้ท่านนั้น ทุบบาตรทิ้งแล้วก็เอามาทำเป็น น้ำยาหยอดตานะครับแล้วก็ บัญญัติพระวินัยห้ามภิกษุแสดงฤทธิ์ จากนั้น พวกนิคนทั้งหลายก็อยากจะ ประกาศข่มพระพุทธเจ้า จึงไปบอกประชาชนบอกพระราชาว่า เราจะแสดงฤทธิ์ข่มพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าบัญญัติพระวินัยห้ามแสดงฤทธิ์ พระพุทธองค์ก็ได้บอกพระราชาพระเจ้าพิมพิสารว่าถ้าเขาจะแสดงฤทธิ์เราก็จะแสดงที่ เมืองสาวัตถีที่ต้นมะม่วง หรือว่าแคว้นโกศลที่ต้นมะม่วง ทีนี้หลังจากนั้นมา พระราชาก็ได้ถามว่าอ้าวถ้า ไหนพระองค์บัญญัติพระวินัยแล้วจึงได้จะแสดงปาฏิหาริย์ก็บอกว่า พระองค์นั้นบัญญัติพระวินัยเพื่อภิกษุไม่ได้บัญญัติเพื่อพระพุทธองค์ เพราะว่า พระองค์นั้นไม่ได้ทำความผิดอยู่แล้ว จากนั้นก็ได้เดินทางมาแล้วจึงได้ทำยมกปาฏิหาริย์ในสถานที่ตรงนี้ พอทำปาฏิหาริย์เป็นคู่คู่หรือว่าในพระไตรปิฎกนั้นก็มีความพิจิตรพิสดารแล้วก็จากนั้นองค์ก็ได้เสด็จ ขึ้นไปโปรดพระมารดา ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่สถานที่ตรงนี้ แล้วก็เสด็จลงจากสถานที่ตรงนี้ซึ่งห่างไปก็ สามร้อยกว่ากิโล นะครับ แล้วก็ที่ตรงนั้นก็เรียกว่าที่เมืองสังกัสสนคร เรียกว่าวันเทโวโรหณะ ฉะนั้น แต่ละที่แต่ละแห่งก็มีความสำคัญ ถ้าใครอยากจะศึกษาค้นคว้า อยากจะดูสถานที่ก็ให้ไปดูสถานที่จริงนะครับ แล้วก็ตามที่ต่างๆก็จะได้เห็นได้เข้าใจ ว่าสถานที่มีจริงสถานที่ที่พระองค์นั้นได้ทำ ยมกปาฏิหาริย์หรือว่าทำแสดงฤทธิ์ ในสถานที่ซึ่งอยู่ห่างจากวัด เชตวันก็ไม่ไกลนะครับประมาณสองกิโลครับฉะนั้นก็ถือว่า เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่เราควรที่จะไป ดูไปเห็นไปปฏิบัติบูชา เพื่อจะได้ รู้คุณค่าว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ยังมีความเมตตายังมีความกตัญญูกตเวทิตาธรรมเพื่อจะไปโปรดพระมารดา จนสามารถแสดงธรรมให้พระมารดาได้บรรลุธรรม แล้วก็ อยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์สามเดือน นะครับ แล้วก็ได้เสด็จลงมา ที่สังกัสสนครทุกวันนี้ก็ยังมีเสาอโศกอยู่นะครับ